ฝ่ายแผนเป็นทีมที่สำคัญมากครับในการจะบอกว่าเราจะมีวางแผนกลยุทธ์ยังไงเราจะเดินไปยังไงเรามีด้านไหนบ้างที่เราต้องไปหลังจากนี้ไปครับสักประมาณสิบนาทีครับอาจารย์ผมขออนุญาตเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุวินว่องวัฒนะครับท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคุณภาพจะเล่าให้เราฟังว่ากลยุทธ์เราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเชิญเลยอาจารย์ครับ
อันนี้ก็เป็นสำคัญมากนะครับ ตอนนี้อาจารย์สุวินก็จะมาคุยนะครับ ว่าตอนนี้คณะเรานะครับ มีอะไรบ้างที่เป็น challenge นะครับ ที่เราต้องทราบตรงกันนะครับอาจารย์แล้วก็มีอะไรจากฝ่ายแผนที่ต้องสื่อสารไปนะครับเรียนเชิญอาจารย์สุวินครับ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นของฝ่ายแผน ฝ่ายแผนก็จะมา นำเสนอในภาพรวมนะครับ เพื่อที่จะสื่อสารว่ากลยุทธ์ หลังจากที่ท่านคณบดีได้พูดในภาพกว้างๆให้เรามองเห็นแล้วนะครับ เราก็จะดูว่าณ ณตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์จะมีสไลด์นะฮะเดี๋ยวมีอาจารย์สไลด์มา
เปิดได้เลยไหม
อ่านะครับอาจารย์
อ่ะเราก็จะสื่อสารให้ให้ทราบเกี่ยวกับสื่อสาร ด้านกลยุทธ์นะฮะของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยขณะนี้เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่เราจะ ให้ดูนะฮะก็จะดูไปตาม step คือว่าตอนนี้เนี่ยความท้าทายหลักของเราเนี่ยมันคืออะไร นะครับ ความท้าทายหลักของเราคืออะไรนะครับ เรากำลังเผชิญอะไรอยู่นะครับ แล้วก็กลยุทธ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นยังไง นะครับ เสร็จแล้วก็เรามุ่งเน้นในด้านไหนด้านอะไร แล้วเราก็จะมีตัวอย่างโครงการที่สำคัญสำคัญว่ามีอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วความท้าทายหลักของเราก็จะมีมีอยู่หลายด้าน เดี๋ยวจะยกตัวอย่างที่สำคัญก็คืออันที่หนึ่งก็เป็นด้านการเงินนะครับ อันนี้เป็นความท้าทายด้านการเงินนะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ตอนนี้เนี่ย ตำแหน่งของพนักงานที่เป็นเงินรายได้ของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ขณะที่ตำแหน่งที่เป็นพนักงานเงินแผ่นดินเนี่ยก็จะน้อยลงน้อยลงถ้ามีเกษียณไปถ้าไม่ได้ทดแทนในเงินแผ่นดิน และเป็นเงินรายได้เข้ามาหมดเนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะต้อง
แสดงว่าเหมือนเราต้องจ่ายด้วยคณะเราเองถูกไหมครับอาจารย์
ใช่เราต้องจะต้องใช้เงินรายได้ของเราจ่ายซึ่งมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อ๋อครับ อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาระงาน
อืมครับ
ด้านการเงินของเรานะครับ อันที่สองเนี่ย แนวโน้มเงินที่เราเคยได้จากการผลิตแพทย์เพิ่มนะครับ โครงการที่ใน ระยะที่ผ่านมาก็คือปี หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ในระยะแรกก็ หกสิบ ถึง หกสิบสี่ เนี่ยเราผ่านไปแล้ว ในระยะที่สอง หกสิบห้า ถึง เจ็ดสิบ เนี่ยจริงๆเขาอนุมัติมาแล้ว แต่ว่าใน หกสิบห้า ถึง เจ็ดสิบ เขายังไม่ได้อนุมัติอย่างเป็นทางการเขาอนุมัติเริ่มต้นในภาพรวมเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองคือเฟสสองเนี่ยยังไม่ได้รับนะครับ เมื่อหมดเฟสสอง เจ็ดสิบ หลังจาก เจ็ดสิบ ไปแล้วเนี่ย จะได้รับอีกหรือเปล่ายังไม่รู้
ไม่ ไม่รู้อ๋อครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกินจาก เจ็ดสิบ แล้วเนี่ย
อ๋อครับ
ผู้บริหารคณะในยุคนั้นก็อาจจะ ก็จะลำบากนิดนึงจากงบผลิตแพทย์เพิ่มนะครับ
ครับถ้าผมขยายความแสดงว่า คณะเราเนี่ยมีส่วนหนึ่งคือรายได้จากการที่เราผลิตแพทย์เพิ่มแต่อนาคตเนี่ยความไม่อาจจะไม่แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้งบประมาณส่วนนี้ใช่ไหมครับอาจารย์อ๋อโอเคครับ
ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นการรับนักศึกษาแพทย์เราก็อาจจะต้องรับเท่าที่เราสามารถที่จะบริหารจัดการได้ไม่สามารถที่จะรับ
อืม ไม่ใช่ไหวอ๋อ
เพิ่มตามความใจพอความพอใจได้หรือไม่งั้นเราก็อาจจะต้องมีหลักสูตรแล้วก็อาจจะต้องให้
อ๋อ โอเค อืม
นักศึกษามีส่วนร่วมในการจ่ายค่าเล่าเรียน
อืม อ๋อครับ
ส่วนหนึ่งนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกพอเรามีปัญหาเรื่องความท้าทายมาเนี่ยตรงนี้มันจะถูกส่งต่อไปที่ฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่ออนาคตเนี่ยต้องทำหลักสูตรหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อขึ้นมาตอบโจทย์ตรงนี้นะ
อ่า เอาครับอืม อืม ครับอืม
ถูกต้องครับ
ครับอาจารย์
ครับผม
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของงบประมาณนะครับเพราะตอนนี้เราออกนอกระบบโดยหลักการทั่วๆไปเขาก็จะให้เราเลี้ยงตนเองนะครับการที่เราเลี้ยงตนเองนั่นก็หมายว่าเราก็ต้องพยายามลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ของเราเข้ามานะครับ ที่สี่ เงินทุนสำรองของเรานะครับ เดิมทีเราก็มีพอสมควรแต่ณตอนนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเตรียมสแปร์ไว้สำหรับโครงการใหญ่ๆของเราเช่น Medical Hub ซึ่งเราก็เริ่มเริ่มไปแล้วนะครับและกำลังดำเนินการอยู่ แล้วมีมีอีก ซึ่งเมื่อกี้ท่านคณบดีอาจจะยังไม่ได้กล่าวก็คือว่า เราอาจจะมีการขยายบริการไปที่ เทศบาลบ้านทุ่มก็อาจจะมีโรงพยาบาล ที่เป็นโรงพยาบาลที่สองหรือโรงพยาบาลส่วนขยายของคณะแพทย์เราอันนั้นก็จะต้องมีส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมงบประมาณไว้นะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ สมมติสรุปง่ายๆดูเหมือนรายรายได้เราเนาะเหมือนจะน้อยลง
ครับ
รายจ่ายดูเหมือนจะมากขึ้น
ครับ
เอาคร่าวๆอย่างนี้เลยถูกไหมครับอาจารย์อืมอ๋อครับ
ถูก ครับโดยหลักการใช่ครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาทางเพิ่มรายได้เราให้ได้นะครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เราเป็นสิ่งที่เราต้องมาคุยวันนี้ครับอาจารย์เพราะว่าพออย่างที่บอกครับถึงแม้ว่าปัจนี้เรื่องรายได้อาจจะน้อยลงน้อยลงเนี่ยไม่ใช่ว่ารายได้เราน้อยลงนะครับมันแหล่ง support เงินต่างๆที่เข้ามาช่วยเนี่ยน้อยลงซึ่งก็เปลี่ยนไปตามวิถีทางของโลกปัจจุบัน
ครับ อืม
มันตอนนี้เพื่อความ sustainable ขององค์กรเราเนี่ยเราคงต้อง develop พื้นฐานบางอย่างเพื่อองค์กรเราเนี่ยเลี้ยงตัวเองได้อย่างเช่นทำหลักสูตรใหม่ๆเปิดบริการใหม่ๆขึ้นมาเพื่อ
อ่า ครับอืม ครับ
ให้มันมีรายได้เข้ามาเลี้ยงโรงพยาบาลแล้วก็ดำเนินการในภาพรวมต่อไปได้ครับ
ครับอืม ครับ
ครับ
อาจารย์
ทีนี้
แล้วมีความ challenge ด้านอื่นไหมครับอาจารย์สุวินนอกจากด้านการเงินอย่างเดียว
ครับ ด้านต่อไปก็จะเป็นลูกค้า นะลูกค้านี่มีส่วนสำคัญลูกค้าก็หมายถึงทั้งนักศึกษา หมายถึงทั้งผู้ป่วยคนไข้นะครับในจากนโยบายกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องการส่งต่อผู้ป่วยถูกไหมครับเขาก็เริ่มมีเขตสุขภาพของเขาเพราะฉะนั้นเวลาก็ส่งต่อก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์ก็ไม่ส่งต่อมาที่เราในในผู้ป่วยทั่วๆไปก็จะไม่ค่อยมาที่เรา
ไม่มาที่เราอ๋อจริงด้วยครับ
นะครับอันนี้เราก็จะสูญเสียลูกค้าบางส่วนไปนะครับแล้วก็ แนวโน้มเฉลี่ย คุณภาพของนักศึกษาที่เข้ามาตอนหลังเนี่ยเนื่องจากว่ามันมี ส่วนแบ่งค่อนข้างเยอะ มีมหาลัยต่างๆที่รับนักศึกษาเนี่ยค่อนข้างเยอะขณะที่ตัวนักศึกษาเองก็กลับมีน้อยลง
มีทางเลือกเยอะขึ้นนะครับ อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นปริมาณที่เข้ามาเนี่ยบางทีเรา มันก็เหมือนกับว่าเกณฑ์คุณภาพของนักศึกษาที่เข้าใหม่เนี่ยคุณภาพก็ค่อนข้างจะต่ำลงกว่าเดิมนิดหนึ่ง
ลดลง
พอเริ่มต่ำลงเนี่ย
อืม
input เดิมทีเรามี input ที่ดี
ครับอืม
เรามี process เราก็ได้ output ที่ดี ตอนนี้ input เริ่มเริ่มมีความรู้สึกว่าอาจจะต่ำลงนิดหนึ่ง สิ่งที่เราต้องไปพัฒนา ก็คือ process
อ๋อครับอืม
ทำยังไงก็ได้ของไม่ดีทำให้มันดีเหมือนเดิม
อืม
ตอนแรกเข้ามาดีอยู่แล้ว เราทำให้ดียิ่งขึ้นนะฮะอันนั้นก็ทางฝ่าย
ครับอืม
การศึกษาก็จะดำเนินการพวกนี้ค่อนข้างได้ดีนะฮะ
อ่า ครับ
อันที่สามเนี่ยแนวโน้มจำนวนนักศึกษาของบัณฑิตศึกษา เกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนศึกษาสนใจที่จะเรียนต่อด้านปริญญาโทปริญญาเอกมากมายเท่าไหร่นักนะฮะเพราะจำนวนเพราะว่าเนื่องจากจำนวนก็น้อยไปทำงานเดี๋ยวนี้ก็เงินเดือนก็ดี
ใช่ครับ <chuckles> ครับอืม ครับ
เรียนไปก็บางทีถ้าเป็นทาง lab base เนี่ยกว่าจะจบก็นานมากบางทีสามปีสี่ปีห้าก็ทำให้
ครับ อืม
เค พี ไอ เราหลายตัวนี่นักศึกษาจบช้าก็ยังเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันส่วนหนึ่งนะครับ
<chuckles> ครับ อืม
อันนี้ก็ต้องแก้กันไปนะครับ แล้วก็โดยทั่วๆไปอัตราประชากรเนี่ยเกิดลดลง เพราะฉะนั้นจำนวนของนักศึกษานี่ก็ลดลงแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ที่เป็น หลังๆสุดเนี่ยเราจะพบว่าโรงเรียนแพทย์เกิดใหม่เนี่ยเกิดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มี ยี่สิบสาม โรงพยาบาลแล้ว แล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าจะเปิดใหม่อยู่เรื่อยๆ
อืม
อันนี้ก็จะมาแย่งส่วนแบ่งตลาดออกไปนะครับ
อืม
อาจารย์สุวินฟังดูแล้ว challenge เนี่ย <laughs> challenge นี่ดูเยอะนะครับ มันน่าจะเป็นปัญหาที่เราต้องคิดกลยุทธ์คณะเราที่แบบ
ใช่ครับ
ที่ต้อง harmony ไปกับ
ฮะ
แล้วก็แก้ปัญหา challenge พวกนี้ให้ได้
ครับแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้ฝ่ายแผนมีกลยุทธ์ยังไงคร่าวๆที่จะสื่อสารลงไปสู่
ครับ ตอนตอนตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดในภาพรวมของทั้งคณะเพราะตอนนี้สิ่งที่กำลังโชว์เนี่ยเป็นภาพรวมของเกาะของทั้งคณะแล้วเดี๋ยวก็แต่ละรองก็จะ
ทางครับ อ่าครับ อ่า ครับ
แต่ละฝ่าย
มา
อ่า
in detail ของแต่
อ่าครับ
อืม
แต่ละรอง ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเร็วๆนิดหนึ่ง จะไม่ไม่อธิบายในรายย่อยเยอะนะครับ
ได้ครับ
Challenge ไม่ใช่มีเพียงแค่การเงินลูกค้า เราอาจจะมีทั้งเรื่องของ เอช อาร์ transformation เรื่องของ โรคอุบัติใหม่อะไรต่างๆโควิดต่างๆ
อ่า
พวกนี้เข้ามา แต่ตอนนี้เราดูสองประเด็นนี้น่าจะเป็นตัว หลักๆที่จะดูถึงความยั่งยืนของคณะต่อไปนะครับ
หลักก่อน ครับอืม
ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเราดูจากกลยุทธ์ของคณะที่เราใช้กันนะครับ เราก็จะใช้ สอง พี สอง ไอ นะครับ สอง พี สอง ไอ อันหนึ่งก็จะเรื่องของ Premium International นะครับ กดแล้วไม่ไปอ่ะแล้วเป็นเรื่องของ Innovation นะครับ แล้วก็ Professional ในตรง ตรงพรีเมียมเนี่ยเรามุ่งเน้นอะไรพรีเมียมเนี่ยส่วนใหญ่เราก็เน้นเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลที่ได้มาตรฐานสากลที่เป็นสากลนะครับ ก็ กลุ่มที่เรามุ่งเน้นก็จะเป็นการดูตลาดลูกค้าเดิมนะครับ ตลาดลูกค้าใหม่ เช่นลูกค้าที่สามารถชำระเงินได้เอง ลูกค้าที่สามารถที่จะ มีประกันชีวิตนะเราก็สามารถที่จะมีต่างๆพวกนี้ได้ แล้วเราก็ขยายบริการใหม่ เช่นพวก telemedicine การปรึกษาออนไลน์ การรักษาออนไลน์ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนในด้านของ international ด้านการศึกษาเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการศึกษาที่เป็น เป็นระดับโลกนะครับ อันนี้ก็กลุ่มที่เราดูของพวกค้าเนี่ยเราก็จะเรื่องผู้เรียนทั้งในประเทศ ผู้เรียนต่างประเทศ และกลุ่มลูกค้าใหม่ผู้เรียนออนไลน์นะครับ ก็จะเน้นไปตรงนี้ ส่วนทางด้านงานวิจัยเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่งานวิจัยที่ส่งเสริมทางด้านสุขภาพต่างๆ เช่นอาหาร ต่างๆ ที่ปัจจุบันรักษาโรคได้อะไรอย่างนี้ก็จะมีการพวกนี้นะครับ และงานวิจัยเราก็มุ่งเน้นไปที่งานวิจัยที่เป็นเชิงพาณิชย์ งานวิจัยชุมชน นะครับ เพื่อตอบสนองทั้ง เอส ดี จี อะไรต่างๆ พวกนั้นด้วยนะครับ ทางด้าน professional เนี่ยก็จะเป็นเป็นการที่ เป็นมืออาชีพนะครับ เป็น high performance organization นะครับ พวกนี้เนี่ย เราก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือชุมชน โครงการ เอส ดี จี ต่างๆนะครับ คนสำราญงานสำเร็จนะ อันนี้ เอช อาร์ ก็จะช่วยเราทำพวกนี้นะครับ
สโลแกนนี้ผมรู้สึกฟังแล้วคนในคณะนี่รู้สึกว่า เอช อาร์ นี่ยิ้มเลยอาจารย์ คนสำราญงานสำเร็จเนี่ยผมว่ามันก็ฟังแล้วทำให้คนดูฮึกเหิมอาจารย์หมายถึงว่าการทำงานแล้วมีความสุขกับสิ่งที่ชอบสิ่งที่ทำไปด้วยเนี่ย
ครับผม
ครับ
ผมว่าอันเนี้ยมันทำให้เราทำงานได้
ดีที่สุด ครับ
ครับ
เพราะถ้าเกิดงานสำเร็จแต่คนแบบอึดอัดคนทุกข์คนร้องไห้ทุกวันเนี่ยมันอาจจะเคี่ยวเข็ญกันยากนะอาจารย์
ครับอืม
หมายความว่าตอนนี้ความเห็นที่อาจารย์พูดมาผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนในคณะคงต้องเข้าใจคำว่า สอง พี สอง ไอ
สอง พี สองไอ
ให้ชัดนะครับว่า สอง พี สอง ไอ เนี่ยเป็น strategy หลักในการที่จะ drive drive เรานะครับ แล้วก็เวลาที่คนถามนะที่อย่างที่ท่านก็ดีฝากไว้ว่า สอง พี สอง ไอ เนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในจิตใจของคนในองค์กรนะครับ แล้วก็ต้องรู้ว่าตัวเองณจุดนี้เนี่ยเซิร์ฟจุดไหนของ สอง พี สอง ไอนะครับ
ครับ
แล้วก็ สอง พี สอง ไอ เนี่ยไปตอบโจทย์ที่ท่านคณบดีบอกหรือเปล่าว่า World Class ไหม เอส ดี จี ไหมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนคงต้องคิดในสิ่งที่ตัวเองทำตลอดนะครับ เพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยมามองไปแนวทางเดียวกัน
ครับ
ครับ
ทีนี้ในในแต่ละ สอง พี สอง ไอ เนี่ยครับก็จะยกตัวอย่างนะให้ให้เรามองเห็นภาพว่าเอ๊ะจริงๆในโครงการต่างๆเนี่ยเรามีอะไรอยู่แล้วบ้าง ซึ่งในแต่ละโครงการเดี๋ยวเดี๋ยวท่านแต่ละรองท่านก็จะมายกตัวอย่างที่ที่แต่ละฝ่ายดำเนินการอยู่นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการรักษาพยาบาลที่เป็นพรีเมียมเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของ precision medicine การแพทย์แม่นยำนะครับมีเรื่องของ Digital Medicine Smart โอ พี ดี การบริหารการรักษาบริการรักษาโรคหัวใจแบบพรีเมียม premium service ที่อาจารย์พงษ์ดำเนินการอยู่ส่วนหนึ่ง เรื่องของ Well-being เรื่อง Medical Hub นะครับเรามีเรื่องของ ซี โอ อี เรื่องของ Advanced เอช เอ เจ ซี ไอ พวกนี้ก็คือเป็นมาตรฐานด้านการรักษาพยาบาล ส่วนทางด้านการศึกษานะครับ เราก็จะมีพยายามที่จะหาหลักสูตรใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะมาดึงดูดคนในประเทศ เช่นหลักสูตร เอ็ม ดี เอ็ม ดี ธรรมดาไม่ได้ เราก็ต้องต่อยอดเพิ่ม คุณค่าเข้าไป เช่นเป็น เอ็ม ดี บวกกับ เอ็ม ดี Data Science เอ็ม ดี ด้านการบริหารจัดการโรงพยาบาลอะไรต่างๆ เพิ่มเข้าไป อาจจะเรียนเพิ่มนิดหน่อย แต่ว่าได้ผลประโยชน์มากขึ้นนะครับ หลักสูตรอินเตอร์ หลักสูตร double degree ที่มี สอง ปริญญานะครับ แล้วก็ที่เด่นๆของเราณตอนนี้ก็มีเรื่องของ digital platform ของ เค เค ยู MedX ของทางฝ่ายวิชาการ มีเรื่องของ MDKKU Life ฝ่ายพัฒนานักศึกษา ซึ่งเดี๋ยวก็จะมานำเสนอให้เรา แล้วก็คุณภาพการศึกษาที่ที่สำคัญตามที่ท่านคณบดีได้กล่าวก็คือ ดับเบิลยู เอฟ เอ็ม อี ซึ่งของทางฝ่ายวิชาการของด้านด้านการแพทย์ ส่วนทางฝ่ายด้านบัณฑิตศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกก็จะเป็นเรื่องของ เอ ยู เอ็น คิว เอ ซึ่งก็จะต้องทำให้มันสำเร็จพวกนี้ไปนะครับ ส่วนทางด้านของงานวิจัยนะครับ ก็จะขยายบริการงานวิจัยเชิงพาณิชย์ งานวิจัยที่ให้ ซี โอ อี นี่เป็นหลักนะฮะ Center of Excellence ต่างๆนะครับ เรามีพวกธนาคารชีวภาพ Biobank นะฮะเพื่อการการแพทย์แม่นยำ Precision Medicine เรามีเรื่องของ Research โปรแกรมต่างๆ แล้วก็งานวิจัยเพื่อชุมชนนะครับ ส่วนส่วนที่เป็น professional ที่ support ต่างๆเนี่ยเราก็จะมีเรื่องโออันนี้จะมีเรื่องเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวตอนสุดท้ายท่านรองบริหารก็จะมาเล่าให้เราฟังเยอะแยะเลยว่าตอนนี้เรามีสวัสดิการอะไรบ้างนะครับ ท่าน เอช อาร์ ก็จะมาพูดให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องการขับเคลื่อนค่านิยมอย่างไรนะครับ การบริหาร Talent Management จะทำยังไงเราจะ groom คนของเราเตรียมไว้กับการเปลี่ยนแปลงในข้างหน้านะครับ แล้วเราก็จะมีเครื่องมือติดตามผลลัพธ์ขององค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นนั้นในภาพรวมของแผนของคณะทั้งหมดเนี่ยก็จะออกมาในในแนวนี้ แล้วหลังจากนี้เนี่ยก็แต่ละรองแต่ละฝ่ายก็จะมาขยายความในส่วนต่างๆ เหล่านี้ต่อไปนะครับ
ครับผมอืม
ก็น่าจะโอเค
นั้นในในรอบแรกนี่ผมอาจจะ
ดีเลยครับ
<laughs> รอบแรก
ขอแค่นี้โอ้เดี๋ยว
รอบแรกก่อน
ก็
จะมีอีก part หนึ่งที่เป็นของแผนอีกนิดหน่อยฮะ
เข้าเข้าใจครับก็คือ ตอนนี้ผมคิดว่าท่านที่ฟังอยู่ทางไลฟ์นะครับหรือในห้องนี้นะครับ ถ้าเกิดมีคำถามหรือว่ามีอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับ หรือว่ามีอะไรเดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเรามาถามกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมคิดว่าตอนนี้เราท่านคณบดีเนี่ยให้ vision mission ชัดนะครับ ทางไป strategy ชัดนะครับ แล้วก็ท่านรองแผนเนี่ยมาบอกแล้วนะครับว่าอะไรคือ challenge ของเรานะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ สอง พี สอง ไอ เป็นตัว drive นะครับ แล้วก็เรามีโครงการอะไรบ้างในภาพรวมนะครับ ต่อไปนะอาจารย์โค้ดเราคงมาลงแต่ละ
ดีเลย
detail กันไหมครับนะตอนนี้กัน
ใช่ครับตอนนี้เราได้เห็นภาพใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวเราขอบคุณอาจารย์รอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวเชิญอาจารย์
ครับ อ่าใช่ครับ
ครับสวัสดี
หน่อยขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันอีกรอบนะครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ